สวัสดีครับพวกเรา bamm
สวัสดีค่ะ แบ ม ปีใหม่นี้นะคะของมังอยากเปลี่ยนสีผมใหม่มากที่สุดค่ะ
อาเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหัวทองนานไปแล้ว
อา
ใครอยากให้โค้ชสีไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปอะไรอะ
ของผมอยากเปลี่ยนเวลานอนให้เป็นเวลาครับผม
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
อ้าว อ้าว
เอาจะยังไงทีเนี้ยผมก็ เปลี่ยนอะไรดีงั้น
เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน
ใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไง
แต่เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนเวลาตื่นแล้วกันครับอยากตื่นเช้าทุกๆวันแล้วก็รักสุขภาพมากขึ้น
อาโอเคครับ อา ได้ครับ ขออะไรก็สมหวังครับผมเป็นข้อแรก
ให้ใคร
ให้กับตัวเองครับผมเอาตัวเองให้รอดก่อนครับ
ผมขอให้ผมพูดอะไรไปทุกคนก็หัวเราะแล้วกันครับทุกคนตลกหมด
เอ้ย
ไหนลองพูดอะไรก็ได้
เฮ้ อ้าว
ตกครับ
เอาอ่างผมเลือกเป็นแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวแล้วกันครับเพราะว่าเป็นสีที่ค่อนข้าง
เฮ้ ย
festive เวลาอยู่บนในบ้านจะได้รู้สึกว่าเออเป็นช่วงเวลาดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
อ๋อ อืม เมล็ดทานตะวันแล้วกันค่ะมอม้
อา
ทำไมฮะ
าก็เมล็ดทานตะวันก็คือแบบว่ามันอร่อยด้วยแล้วก็เวลาแบบว่าว่างๆอย่างเงี้ยเวลาเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินอะไรอย่างเงี้ย
ผมซื้อแป้งอเนกประสงค์ให้ฮะจะได้เอาไปชุบแป้งให้กับปีถัดไปจะได้เป็นปีถัดไป Happy New Year ชุบแป้ง
ชุบแป้งทอด
อ
ทอดครับ
โอ้โห
า ขอฝากเพลงใหม่ของพวกเราครับวง bamm มีชื่อเพลงว่าเพื่อนกันไม่เลิกกันครับผมก็เพิ่งปล่อย MV ไปเลยครับผมก็สามารถไปดูกันได้แล้วครับที่ YouTube Lit Entertainment ครับ
ยังสามารถเล่น challenge ติด hashtag
ฝาก challenge เพื่อนกันไม่เลิกกัน challenge ด้วยครับ
ค่ะ